สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนที่เป็นเพื่อนเรารุ่นเดียวกันเนาะ เรามา say hello สวัสดี แล้วก็เราก็สวัสดีทุกคนสวัสดีผู้บ่าวเก่านำเด้อสมัยเรียนโรงเรียนเนอะนะ สมัยเป็นเด็กสาวส่ำน้อยเนาะเออนะเห็นไหมสวัสดีเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน แล้วก็ทุกคนแล้วก็สวัสดีผู้บ่าวเก่านำเนาะ ลูกหมาลูกค่อย ค่อยกลัวดำก็เลยเอาผ้ามาห่ม อากาศดีดีๆแดด แดดอ่อนๆ11องศาโอ้ยชอบ กลัวดำ คนดำก็กลัวดำนะไม่ใช่หรอกกลัวฝ้ามันเข้า ไม่ได้กลัวดำหรอกกลัวฝ้าเข้า โอเค มาทักทายมากับลูกค่อยนี่แหละ มันแดดมันแรงอยู่นะค่อยก็เลยเอาผ้ามาพัน เพราะว่าค่อยร้อนไง ร้อนวิตามิน วันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ดื่มไวน์ชิลๆนี่ไงไวน์ค่อยเหมือนเดิม ชีวิตค่อยก็เหมือนเดิมยังไงบรรยากาศหน้าบ้านหลังบ้าน สวยไหมวันนี้นั่งเก้าอี้ตากแดดนอนอาบแดดไม่มีอะไร ทักทายกับดูลูกสาวค่อย ก็ทักทายสวยๆเหมือนเดิมนั่นแหละอุ้ยลูกค่อยมันชอบแดดเนี่ยอุ้มลูกด้วย ลูกโตแล้วก็มาอุ้มลูกเล็กนะทีนี้เห็นไหมลูกเล็กค่อย น่ารักกะยังกะไรเลยลูกเล็กค่อยเอ้ยลูกค่อยมันน่ารักอย่างนี้แหละ โอเค ให้ดูบรรยากาศข้างหน้าเนาะข้างหน้า มันกลับกล้องไม่ได้ มือเดียวจับข้างหน้าเห็นไหมโอเค ที่สวยรวยๆกันทุกคนนะพี่น้อง โอเค แค่นี้แหละมาทักทาย ไม่มีอะไร สวยๆรวยๆจุ๊บๆบ๊ายบายลิลี่บ๊ายบายบายไม่มีอะไรแล้ว นี่ไงที่รักคอยฮัลโหลที่รัก ไม่หันมา โอเคจบ ไม่เล่นมาเลยวันนี้ไม่เอา จบ